ถ้ามันไม่มีคม หรือว่าคมไม่มีนะครับ เราสามารถ ลับด้วยเข็มแบบนี้ เข็มเย็บผ้าแบบนี้ครับ ได้หรือไม่ครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับ วิธีการลับกรรไกรหรือว่ากิ๊บแก๊บ ง่ายๆครับ ถ้าบ้านคุณผู้ชมมีเข็ม เย็บผ้าหรือว่าเข็มเย็บแบบนี้นะครับ เราสามารถลับกิ๊บแก๊บหรือว่ากรรไกรได้นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับจะเห็นร่องไหมครับ ร่องตรงนี้ครับ ร่องของเข็มนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ให้เรานำ ด้านที่มีร่องแบบนี้ครับ อย่างนี้ครับ ให้เราตะแคงนะครับ นี่ครับ ให้เราลูดไปครับ ลูดแบบนี้ครับ 10-20 ครั้งนะครับ อีกข้างหนึ่งเราก็กลับทำเหมือนเดิมกันเลยครับ ถ้ากิ๊บแก๊บไม่มีคมหรือว่า กรรไกรไม่มีคมนะครับทำแบบนี้